โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็เออห่างหายกันมานานเลย ก็วันนี้มาอยู่เกม Soul Land Reload อี พี ที่อะไรไม่รู้ไม่ได้อัดมานานแล้วเออ ก็อ่า สาเหตุอ่ะมาบอกก่อนเลยมาบอกก่อนเลยแล้วกันว่าสาเหตุที่หายไปนี่ก็คือ ไม่ใช่อะไรมากนะก็ ติดงานอ่าแล้วก็แถม อ่าในช่วง อ่าเดือนเดือนนี้แหละเออเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยเออจำไม่ได้ วันนี้เดือนเดือนเดือนอะไรวะแป๊บนึง ดูก่อน ใช้ชีวิตไปวันๆนะเออใช้ชีวิตเลยไปวันๆไม่ได้สนใจอะไรเลย วันนี้เป็นอ่าเป็นเดือนห้าใช่ไหมอ่ะ อ่าในช่วงปลายเดือนห้านี้ผมจะมีสอบอ่าเพราะฉะนั้นการอัดคลิปก็เลยจะไม่ได้ลงไม่ค่อยได้อัดอ่า ก็สำหรับอ่า อี พี นี้ก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับอ่าเกม Soul Land Reload แล้วกันนะเออว่าตัวละครใหม่เข้ามาก็คือเป็นตัวละครถังเซินอ่าหรือเทพอสูรเทพอสุรา เรียกอะไรเทพสังหารอ่า เรียกอ่า ตามใจที่ถนัดแล้วกันเออ ก็อืม skill โอ้โหโอ้โหแหลกก็ถึงกับแหลกทีเดียว ดูท่าดูท่าดูท่านี่ซะก่อนดู อือเป็นตัวละครอ่าระดับ เอส เอส บวกนะเออส่วน skill skill ก็อ่า แบบ อืม ก็เหมือนว่าจะเป็นสาย Attack นะเออ เอ่อ ก็เท่อยู่นะเออเท่อยู่นะ ซึ่งตัวละคร เอส เอส ที่ออกมาจะมีทั้งหมดสี่ตัวก็คือถังเฮ่าปอไซซีแล้วก็ อ่าอะไรอะชื่ออะไรว่าจำไม่ได้อ่าจำได้ว่าเป็นแค่อ่าทูตจำแค่จิตวิญญาณได้อะเออว่าเป็นทูตสวรรค์หกปีกอ่า ก็ตอนนั้นก็ได้ไปอ่าบอกแล้วแหละเออว่ากิจกรรมมัน มาเออก็บอกแล้ววิธีเอา ตัวละคร เอส เอส บวกอะ <coughs> ยังไงเราก็ได้อะถ้าใครที่อ่าขยันเล่นนะเออยังไงก็ได้แบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออ ซึ่งผมก็มีแล้วอ่า เอ เอส บวกของตัวอื่นๆนะผมก็มีแล้วอ่าเหลือแค่ถังเซินที่เพิ่งออกมาเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเนี่ยวันนี้นะเออ ก็ส่วนกิจกรรม อ่าขอดูแป๊บ กิจกรรมก็เป็นกิจกรรม login นะเอออันแรกเลยกิจกรรม login ก็ปกติอืมรับของทั่วๆไป แล้วก็จะมี skin เป็น skin ของอ่า <coughs> ถังเซินอ่า เหมือนกับเป็นราชามังกรยังไงไม่รู้ <coughs> ส่วนกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมของการเก็บชิ้นส่วนของถังเซินอ่าถ้าครบตามที่เขากำหนดอ่ากำหนดให้เราก็สามารถรับไปได้ ซึ่งสายฟรีไม่ได้แน่นอนอ่า ต่อมาเป็นกิจกรรมเผาเพชรอ่า ก็อ่าแลกห้าสิบชิ้นต่อ ไอ้ไม่ใช่ห้าสิบชิ้นหนึ่งชิ้นต่อห้าสิบเพชรอ่าก็มีทั้งหมดห้าสิบชิ้นก่อนแลกไป แล้วก็มีของให้แลกมากมาย <coughs> ส่วนต่อมา เป็นการตีด่านอ่าปกติทั่วไปก็คือเป็นด่านอ่าเก็บเลเวลด่าน อ่า <coughs> เก็บของของเราตามปกติอ่ะเออ ก็ครบหนึ่งร้อยครั้งก็รับไปเลยสิบชิ้นส่วน มีให้อ่าสี่อ่าสี่ครั้งก็คือรอบแรกก็คือยี่สิบครั้ง อ่าตีผ่านด่านยี่สิบครั้งก็ได้สิบ อ่าชิ้นส่วนอ่าครบร้อยก็ได้สี่สิบ พร้อมกับตัวละคร S ซึ่งได้มาก็เอาไปไอ้นี่อยู่ดีอ่ะไอไปอะไรอ่ะ อ่าเอา จะพูดยังไงเอาไป ย่อยไม่ใช่ย่อยเอาไปเพิ่มอ่าเพิ่มดาวให้กับตัวละคร Double S บวกอ่าแล้วก็ Double S ที่ใครมีก็ใส่ไป ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้จัดทีมใหม่มาอ่า ไม่ใช่ไม่เชิงว่าจัดทีมใหม่เป็นเปลี่ยนตัวละครแล้วกันเปลี่ยนตัวละคร ก็คือเปลี่ยนแท้งอ่า ตัวละครที่เป็นตำแหน่งแท้งอ่าผมจะเอาเทพทูตสวรรค์หกปีกระดับ เอส เอส บวกเข้ามา แล้วก็จะเอาอ่าอะไร <coughs> ชื่ออะไรนะ อ่า ชื่ออะไรว่าสัตว์วิญญาณของอันนี้สัตว์วิญญาณแสนปีอ่ะอยู่กับลิงอ่ะเออจำไม่ได้ละ ก็อ่าตอนนี้กะจะปั้นอ่า Double S แบบขึ้นมาแบบ แบบขึ้นมาบวกขึ้นมาเลยอ่ะเออตอนนี้ถังเฮาก็กำลังปั้นแล้วก็ปอไซซีกำลังปั้นอ่า พวก เอ เอส พวกนี้อ่ะก็จะเป็นแบบพลังอ่าแถบหลังไป <coughs> ก็ประมาณนี้อ่า เดี๋ยวถังเซินกิจกรรมหน้าหรือว่าฮีโร่ใหม่ในเดือนหน้ามาได้แน่นอน ก็ต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อนเลยอ่ะ กิจกรรมอ่ะอ่าตัวละคร เอส เอส บวกใช่ไหมมันจะมา คือกิจกรรมแบบ กลางเดือนมั้งเออกลางเดือนจะมา แล้วก็ตัวละครใหม่อ่าอย่างเช่นถังเซินเข้ามาใช่ไหมมันก็จะมีอ่ากล่องของไม่ใช่กล่องของขวัญเป็นกล่องแรกอ่าสลับ Double S บวกที่มีอ่าเทพทูตสวรรค์หกปีกอ่านี่ไงอ่านี่เห็นไหมมันจะมีทั้งถังเซินอ่าปอไซซีแล้วก็ อ่าทูตสวรรค์หกปีกอ่า ผมที่ผมอ่ามีก็เพราะงี้เออ นี่ ก็ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ไม่เชิงว่า trick ดิต้องเรียกว่าเป็นอ่า การดูกิจกรรมนะเออส่วนเพชรก็เก็บไว้เก็บสะสมไว้ส่วนกิจกรรมอื่นอะไรที่มาเข้ามาอย่าไปสนใจดีกว่าเออ อย่าเพิ่งไปอ่าเสีย นู่นนั่นนี่แบบเสียฟรีอ่ะเออเสียเพชรฟรีอ่ะอย่าอย่าไปดีกว่า โอเค ซึ่งกิจกรรมอ่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่เข้ามานะแต่ผมไม่รู้ว่า เล่นไงอ่ะผมไม่รู้เล่นไง จักเล่นยังไงก็ไม่รู้เลยเนี่ย นี่ก็ผ่าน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 ไปแล้วกันเออแล้วก็จะมีกิจกรรมของอ่า อ่าเสียงเพลงหรือว่าโน้ตอ่าเป็น กิจกรรมดนตรีอ่า สามารถเล่นแล้วก็ รับตัวโน้ตเพลงมาเพื่อแลกของได้อ่ะ อ่ะก็ไม่ได้มาแลกอ่ะเรามาแลกดีกว่า โอเค อ่า แลกไอ้นี่ เรามีเยอะอยู่แล้วอ่ะแลกไป โอเค แล้วก็จะมีกิจกรรมของอะไรอ่ะ ไอเนี่ยเป็นรูปดาวตรงนี้อ่ะ เรามาดูกัน ซึ่งผมก็เข้ามา login อะไรปกติทุกๆวันนะ แต่ผมอ่าไม่รู้ว่ากิจกรรมมันอ่าเล่นยังไงนะเออ ก็อ่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม login นะเออ login มีทั้งหมดเก้าวันก็อย่าลืมมา login กันละแล้วก็แจกเพชรไปตามเกมแหละเออ เกมนี้ก็แจกหนักอยู่แล้วเออแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยอ่านะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นสายเติมนะ พวกที่เติมไอ้อะไรกระต่าย อืม สามารถเอามาแลกของได้ แล้วก็อ่าหูกระต่าย หูกะหูกระต่ายนี่เราก็สามารถเอามาแลกอ่าของพวกนี้ได้ ก็ใครอยากแลกอะไรก็แลกแลกไปนะ ซึ่งผมเหรอแลก skin ดีครับรออะไร skin ที่ยังไม่มีอ๋อ อ่าเอานี่ไง ปูพิษมาแล้วกัน ปูอสรพิษมรกตมา นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะมั้งกิจกรรมก็น่าจะหมดแค่นี้แหละ กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับอ่า อี พี นี้ก็มาบอก อ่าการลงของตัวละคร เอส เอส ที่เข้ามาจะกลับมาเออ ก็บอกแล้วกันว่า เป็น trick เล็กๆน้อยๆในการเข้ามาเก็บเพชรอ่าเผาเพชรสำหรับตัวละคร เอส เอส บวกที่เราจะสะสมอ่าก็คือ ในเดือนใหม่ในอ่าในเดือนใหม่ทุกๆครั้งอ่าจะมีฮีโร่ตัวใหม่ปล่อยมาก็คือหนึ่งเดือนปล่อยมาหนึ่งตัวอ่าแล้วก็กลางเดือนจะมีกิจกรรม ซ้ำ มาก็คือกิจกรรมตัวตัวเดิมก็คืออย่างเช่นสั่งถังเซินอ่ามาในเดือนต้นเดือนนี้อ่าอีกกลางเดือนไม่ก็ปลายเดือนจะมาอีกครั้งอ่าแล้วก็ไปเดือนหน้าอ่าเดือนหน้าก็จะมาอีกเป็นกิจกรรมของตัวละครใหม่ เอส เอส ตัวใหม่อ่าแต่จะมีการแลกเปลี่ยนของ อ่า ตั๋วฮีโร่หรือเศษชิ้นส่วนฮีโร่ที่เป็น Double S ที่เรายังไม่มีก็คือเป็นทางเซินอ่า อย่างเช่นเราเก็บใกล้จะครบแล้วใช่ไหมอ่าเรายังไม่มีทางเซินเราก็สามารถไปแลกทางเซินกลับมาเล่นได้อ่า ก็ประมาณนี้ ก็เอาง่ายๆเดือนหนึ่งจะกิจกรรมจะมาซ้ำกันสองครั้งก็คือ อ่าต้นเดือนแล้วก็ปลายหรือไม่ก็กลางเดือนอ่าส่วนกิจกรรมกิจกรรมอื่นๆก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะเออ ก็ถ้ามีอัปเดตอะไรยังไงก็ต้องรอดูต่อไปเออเดี๋ยวจะมาอัดคลิปนะถ้ามีเวลาก็ช่วงนี้ก็จะ drop ๆไปหน่อยแล้วกันเออเพราะว่า งานเยอะอ่า แล้วก็จะสอบแล้วเออก็ต้อง เตรียมตัวเตรียมใจอ่าก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปละบาย